สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะกดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมค่ะกดตัวข้างบนตัวที่สามเพราะว่าตัวนั้นท่านจะได้ไม่พลาดทุกคลิปและท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะขออนุญาตเตือนก่อนรับฟังคลิปนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ท่านดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงาย ดูดวงดูเพื่ออยู่เหนือดวงอย่าดูดวงเพื่อเดินตามดวงและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปเพราะนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองนะคะ เอาละค่ะชาวราศีธนูในช่วงระยะเวลานี้นะคะการเงินท่านจะมีเรื่องที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ หากท่านกำลังวิตกกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายคลิปนี้มีคำตอบให้ท่านค่ะว่าในช่วงนี้ดวงของท่านเป็นยังไงกันบ้างนะคะ คลิปนี้ค่ะท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลยทีเดียวชาวราศีธนูมาเริ่มฟังกันได้เลยค่ะดวงชะตาของท่านในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายน หกห้า ช่วงนี้นะคะดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงกันบ้างคลิปนี้จะบอกเรื่องของการงานการเงินโชคลาภสุขภาพให้ท่านได้รับรู้ ดีก็จะบอกว่าดีแต่ถ้าหากมีเรื่องที่ไม่ดีก็จะบอกให้ท่านนั้นได้ระมัดระวังด้วยเช่นเดียวกันนะคะการงานของชาวราศีธนูในช่วงระยะเวลานี้นะคะหากท่านมีปัญหาที่คาราคาซังหรือว่ามีงานที่ยังทำไม่เสร็จในช่วงที่ผ่านมาเป็นงานที่ค้างคาหรือมีปัญหาใดๆที่ยังไม่มีการสะสางขอเตือนว่าสองข้อที่บอกมาตั้งแต่ตอนต้นนะคะให้ท่านเคลียร์รีบแก้ไขให้เสร็จอย่าปล่อยให้ยืดเยื้ออย่าให้เกินช่วงระยะเวลานี้เพราะจะทำให้ท่านนั้นต้องนั่งเครียดวิตกกังวลในเวลาต่อมานั่นเองค่ะสะสางให้จบภายในช่วงนี้นะคะการทำงานช่วงนี้ท่านมักจะเจอกับปัญหาบ่อยครั้งจะทำอะไรก็ติดขัดก่อนเสมอคนจะทำให้ท่านนั้นอึดอัดโมโหคนจะทำให้งานของท่านผิดพลาดเกิดการล่าช้านะคะซึ่งเกิดจากการเข้าใจผิดค่ะในช่วงระยะเวลานี้คนจะเข้าใจผิดในคำพูดของท่านท่านต้องให้ ท่านจะต้อง ในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านต้องการให้ทำอีกอย่างแต่เขาจะทำอีกอย่างจะเป็นประมาณนี้นะสั่งอีกอย่างได้อีกอย่างสั่งให้เลี้ยวซ้ายกับเลี้ยวขวาฉะนั้น ท่านพูดให้ชัดเจนอธิบายให้ละเอียดก่อนที่จะให้เขานั้นลงมือทำ สั่งไปแล้วถามตอบกันต่อหน้านะคะว่าท่านกับเขาเข้าใจตรงกันหรือไม่ในสิ่งที่ท่านสั่งให้เขาทำแล้วค่อยให้เขาลงมือทำแม้แต่จะติดต่อพูดคุยกับใครในช่วงนี้ จะมีการนัดหมายใดๆก็ตามนะคะ ท่านก็ต้องพูดให้ยาวขึ้น คุยกันให้รู้เรื่องตอนนั้นเลยนะคะ จะได้ไม่เกิดการเข้าใจผิดเกิดขึ้น ช่วงนี้งานของท่านจะเยอะขึ้น มักจะเจอกับงานยากงานหิน หากท่านจะลงมือทำอะไรใหม่ๆ อาจจะเป็นการเริ่มโปรเจกต์ใหม่ เริ่มเปิดหน้างานใหม่ๆ เริ่มทำงานชิ้นใหม่ ท่านจะต้องใช้ความอดทนสูงกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าช่วงนี้ทำไปเครียดไป แก้ไขกับปัญหาไป งานของท่านยุ่งตั้งแต่เช้ายันค่ำมืดเลยทีเดียวค่ะ เลิกงานก็จะไม่ได้เลิกในเวลาที่สมควรที่ควรจะเลิกนะคะ วันหยุดก็ต้องหอบงานกลับไปทำที่บ้าน เป็นช่วงที่เหนื่อยมากๆในช่วงระยะเวลานี้ แต่มันจะเป็นการเหนื่อย ที่ดีขึ้น เหนื่อยแล้วคุ้มค่า เหนื่อยแล้วท่านจะได้ในสิ่งที่ท่านต้องการ โดยเฉพาะท่านที่ทำมาค้าขายนะคะ หากท่านทำงานประจำผลงานก็จะออกมาดีด้วย แต่ในช่วงนี้ท่านจะต้องระมัดระวังเรื่องการผิดนัดเลื่อนนัดเกิดขึ้น ท่านเองก็อย่าไปรับปากใครเขาโดยที่ท่านนั้นไม่คิดนะคะ หรือในช่วงระยะเวลานี้ หากมีใครเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่าน ท่านก็จะต้องคิดให้ละเอียดรอบคอบแล้วค่อยรับปาก เพราะว่าท่านมีแนวโน้มว่าท่านจะทำไม่ได้ตามที่ท่านนั้นตกลงหรือว่ารับปากกับเขาเอาไว้ ท่านจะเจอกับคนที่ไม่เอ่อท่านจะเจอกับคนที่รับปากแล้วไม่ทำตามที่รับปากด้วยในช่วงระยะเวลานี้ นัดแล้วไม่มาตามนัด ท่านจะเจอกับคนที่ไม่มีสัจจะวาจา จะนัดหมายกับใครหรือว่านัดไปแล้วในช่วงนี้ ให้ท่านระมัดระวังให้ดีๆนะคะ โดยเฉพาะเรื่องสำคัญสำคัญหรือว่าเรื่องเงินเงินทองทองนั่นเองค่ะ ช่วงนี้ท่านจะมีคน ช่วยเหลือ จะมีคนเข้ามาหยิบยื่นโอกาสให้ จะมีคนที่ท่านรู้จักหรือคนที่ท่านชอบสไตล์การทำ เอ่อ คนที่ชอบสไตล์การทำงานของท่านนำสิ่งดีๆมาเสนอนะคะ บางท่านจะมีโอกาสได้ทำงานพิเศษโดยที่ตัวท่านคาดไม่ถึง ซึ่งเกิดจากใครบางคนช่วยเหลืออยากให้ท่านมีงานทำ อยากให้ท่านมีรายได้เพิ่ม ช่วงนี้ใครที่ทำมาค้าขายไม่ว่าท่านจะขายแบบมีหน้าร้านหรือว่าขายผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ ซื้อมาขายไปช่วงนี้ดวงเด่นนะคะ ค้าขายจะเกิดผลกำไร โดยเฉพาะท่านที่ขยันทำการตลาด ขยันโปรโมทร้านค้าที่ ขยันโปรโมทร้านค้าที่ท่านขายอยู่นะคะ ท่านจะดีขึ้นเป็นที่น่าพอใจ ลูกค้าเก่าๆที่หายหน้าหายตาไปจะกลับมา ท่านจะได้ลูกค้ารายใหม่ที่ค้าขายด้วยกันแล้วรู้สึกดีนะคะ ช่วงนี้คนจะช่วยเหลือลูกค้าจะนิยมชมชอบในสินค้า ประทับใจในการบริการของท่าน เขาจะช่วยเหลือ เขาจะแนะนำกันปากต่อปาก แต่ว่าเหนื่อยมากๆ ขายไปวางแผนการตลาดไปนะคะ ยุ่งมากๆ แต่ว่าผลตอบรับดีค่ะ ช่วงนี้ชาวราศีธนูไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามนะคะ งานที่ท่านทำจะนำข่าวดีมาให้ ขอให้ลุยทำงานให้เต็มที่นะคะ บางอย่างจะติดขัดก่อนแต่จะสำเร็จในที่สุด และอย่าลืมที่เตือนเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้อย่ารับปากที่จะช่วยเหลือใครง่ายๆ อย่ารับปากใครง่ายๆ หากเรื่องนั้นสำคัญ แม้แต่เรื่องที่ไม่สำคัญก็ตามให้ท่านคิด หรือถ้าเป็นไปได้ช่วงระยะเวลานี้ไม่ต้องรับปากใครล่วงหน้านะคะ มาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะ ต้องขอเรียนตามตรงนะคะว่าช่วงนี้ค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวของชาวราศีธนูนั้นเยอะมาก รายจ่ายจุกจิกและจะมีรายจ่ายที่ท่านไม่ทราบล่วงหน้าเข้ามาด้วยค่ะ เป็นรายจ่ายที่ไม่จ่ายก็ไม่ได้อีกต่างหากนะคะ หากตัวท่านมีรายรับเพียงช่องทางเดียว การเงินยังเป็นเงินได้มาจ่ายไปค่ะ แนะนำให้ท่านเตรียมหาทางออกเรื่องการเงินเอาไว้บ้างก็จะดีนะคะ จะรบกวนใครในช่วงนี้ได้บ้าง หรือจะติดต่อกับสถาบันการเงินไหนได้บ้างในช่วงนี้ ช่วงนี้ชาวราศีธนูหากท่านจะทำธุรกรรมด้านการเงิน หรือว่าท่านจะขอความช่วยเหลือจากใครนะคะ ท่านจะมีความรู้สึกอึดอัดอยู่บ้างในช่วงระยะเวลานี้ เพราะว่าจะมีอุปสรรคบางอย่างเข้ามาก่อนสมมุตินะคะ ถ้าท่านยื่นเอกสารไป คล้ายๆกับว่าจะโดนตีกลับมาขอข้อมูลบางอย่างเพิ่มเติม หรือจะเข้าไปขอความช่วยเหลือจากใคร ก็จะมีคน ก็จะมีกฎกติกาบางอย่างให้ท่านนั้นทำก่อน กว่าจะได้เงินมาท่านจะต้องเหนื่อยมากๆในช่วงระยะเวลานี้นะคะ แต่ในพื้นดวงของท่านในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีธนู ท่านจะได้รับข่าวดีเรื่องการเงิน มีดวงจะได้เงินพิเศษค่ะ เช่น จะมีคนช่วยเหลือเรื่องการเงิน จะได้เงินบางอย่างที่ท่านไม่คิดว่าจะได้นะคะ อะไรที่ท่านคาดไม่ถึงมักจะเกิดขึ้นกับท่านในช่วงระยะเวลานี้ ทั้งเรื่องงานและเรื่องเงินเลยทีเดียวค่ะ หรือหากเงินกำลังจะขาดมือ ท่านก็มักจะมีเหตุให้ได้เงินจากบางสิ่งบางอย่างมาใช้จ่ายนะคะ การเงินเข้ามาออกไป แต่พอออกไปท่านก็จะมีวิธีหาเงินมาใช้จ่ายจนได้ ช่วงนี้ท่านจะต้องทำทุกอย่างจริงๆค่ะ เพื่อให้ได้เงินมาใช้จ่าย แต่ท่านจะไม่มีคำว่าถึงทางตัน หรือว่าจะไม่มีคำว่าอับจนหนทางนะคะ ไม่ว่าค่าใช้จ่ายของท่านจะเยอะยังไง ท่านก็จะมีใช้จ่ายอย่างแน่นอนในช่วงนี้ค่ะ มาที่สุขภาพของท่านกันบ้างนะคะ ช่วงนี้ท่านเครียดใช้ความคิดเยอะ พักผ่อนไม่เพียงพอขอให้ท่านดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆนะคะ เพราะว่าท่านมีดวงป่วยไข้ไม่สบาย โดยเฉพาะอาการที่เกี่ยว กับช่วงท้อง บางท่านก็ปวดท้อง ปวดท้องน้อย กระเพาะกำเริบ อาหารไม่ย่อย อาการเหล่านี้มักจะเกิดขึ้นกับท่านได้ง่าย และช่วงนี้หากท่านอยู่ใน ในวัยที่สูง เป็นผู้สูงอายุหรือว่ามีโรคประจำตัวต่างๆนะคะ เช่น ไขมันภูมิแพ้ความดัน ท่านจะต้องระมัดระวังเรื่องการรับประทานอาหารให้มากๆ และจะลุกก้าวเดินก็ขอให้ระมัดระวังจะลื่นหกล้ม เกิดอุบัติเหตุเจ็บตัว เป็นหวัดติดเชื้อได้ง่ายค่ะ ช่วงนี้เจ็บคอไอนะคะ สายตาก็ผิดปกติ ดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ ไม่ว่าท่านจะอยู่ในวัยไหนก็ตาม หากเจ็บป่วยท่านก็จะค่อยๆหายดีในที่สุดค่ะ เอาใจช่วยนะคะ ชาวราศีธนู ให้ช่วงระยะเวลานี้ท่านมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ มีโชคมีลาภค่ะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ